เจ้ขาวเซโนเนาะเป็นจะได้มันขึ้นนี่มาหอดจักโมง
อ่าแป๊บเดียวหนึ่งประมาณสามสิบนาที
ผีบ่หลอกข้างทางบ่
บ่บ่
<laughs> เป็นเท่าไรรวมเบิด
บ่เป็นหยังเรียกก็ได้ มื้อหน้าจังนะ
ฮะ
มื้อหน้าจังเรียกคืนบ่บ่เป็นหยังมื้อหน้าจังเรียกคืนเออ
บ่จ่ายบ่ อีหลีนะ โอ้ขอบใจเลย
ได้ได้ได้โอเค
<laughs> เจ้ขาวเลี้ยงขอบใจขอบใจ
ขอบใจคือการโดยโดยโดย
โอ้เออเอามันเชื่อมกันจังซี่เลยบ่ โอ้มานั่งกินหมูกระทะอยู่นี่เนาะคือสิคัก สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk indy v3 เนาะ มื้อนี้จะเป็นมื้อที่สองเนาะพี่น้องที่เราออกเดินทางเรากำลังสิเดินทางไปเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะพี่น้อง
ตอนนี้
อ่าออกเดินทางจากแขวงสะหวันนะเขตประมาณร้อยกว่ากิโลเนาะพี่น้องแต่ว่าใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเนาะ ตาม Google Maps บอกพี่น้อง ก็เป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเลยเนาะที่จะเดินทางไปท่าแขกพี่น้องเอ้ย ทางเหนือขึ้นมาทางนี้ Bao souk เคยมาฮอดตั้งแต่สะหวันนะเขตกับเซโนเนาะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่จะขึ้นไปเหนือสุด แบบมา มาด้วยรถจักรหั้นนะพี่น้องแต่ว่าอันวังเวียง Bao souk ก็เคยไปแล้วเวียงจันทน์ก็เคยไป อ่าหลวงพระบางก็เคยไปแต่เทื่อนึงแต่ว่า ไปแบบอันท่องเที่ยวหั้นนะไปในแบบนักท่องเที่ยวหั้นนะ แต่ว่าขี่รถจักรนี่เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่จะขึ้นไป แผนของ Bao souk แผนการเดินทางของ Bao souk ก็จะมีประมาณนี้เนาะก็คือจะไปท่าแขกแล้วก็ไปเมืองปากซัน แล้วก็ไปแวะไอ้ตัวโยยเนาะไอ้ตัวโยยไอ้อู่ อันคันเพิ่นว่างพี่น้อง Bao souk แชตถามเพิ่นอยู่เพิ่นว่ามาแวะหลิ้นนำอ้ายก็ได้เพิ่นว่า Bao souk เลยว่าสิไปแวะหลิ้นลองซานจักหน่อย บ่รู้ว่าจักมื้อเนาะก็ แล้วแต่มีคอนเทนต์ถ่ายแล้วว่ามาหลิ้นนำอ้ายโลดเดี๋ยวสิพาถ่ายคลิปแล้วว่าบ่อึดดอกคลิปถ่ายตัวโยยว่าเนาะ ก็สิไปหลิ้นนำเลาแล้วก็สิเดินทางไปเวียงจันทน์เวียงจันทน์น่ะก็ต่อวังเวียงจั่งซี้นะพี่น้อง อ่าหลวงพระบางเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีหนึ่งเนาะว่าสิไปหรือบ่เพราะว่าอัน เพราะว่ามันบ่ค่อยมีกิจกรรมหยังหลายมันเป็นแบบสงบสงบหั้นนะ แต่ว่าก็น่าจะไปแหละ ไปพี่น้องแต่ว่าก่อนไปก่อนเดินทางเราสิเดินทางไปหาเจ้ขาวก่อนเนาะไปแวะกินปิ้งไก่เซโนก่อนเพราะว่ามันเป็นทางผ่านพี่น้อง จักเพิ่นตื่นหรือยังแหละเนาะเจ้ขาวก็เลย เมื่อคืนนี่ก็เพิ่นก็เข้ามาเล่นน้ำนอนเลิกเติบ ไป อีกยี่สิบกิโลฮอดบ้านเจ้ขาวเราก็เดินทางมาฮอดอ่าเซโนแล้วเนาะ ซึ่งอัน ปิ้งไก่เจ้ขาวเลาก็อยู่ฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเราต้องอ้อม เพราะว่าเซโนว่านี่มันสิเป็นอ่าวันเววงเวียนว่าซั่นซะ มาถึงแล้วปิ้งไก่เซโน ปิ้งไก่เซโน สาวเซโนอ้ายฮักเจ้า กว่าไผเจ้าคงบ่แลงน้ำใจ อ๋อปิ้งไก่เซโน มีหลายร้านเลยเนาะพี่น้องเลือกเอาเลย ส่วนเราสิมาร้านเจ้ขาว เออเพิ่นอยู่อยู่บ่น้อ ตอนนี้เราก็มาฮอดปิ้งไก่แล้วเนาะพี่น้อง ลุกแล้วว่าเจ้ขาวน่ะ เออยังบ่ทันออกมาอยู่ เดี๋ยวเราสิมากินปิ้งไก่ร้านเพิ่นเนาะ ไปถามเขาเจ้าเลือกก่อน เขาจะขายหยังอันนี้
มักแต่น้ำตาลก้อนอันละซาว
น้ำตาลก้อน
หมากก็มีน้ำตาลก็มี
โอ้บักตาลก็มี บักตาลผ่าสดๆเลย ถุงเท่าไหร่นี่
ถุงละซาวพัน
ถุงละสามพัน เอาไปชิมก่อน ตังพออยู่ปะเนาะ
ซื้อแล้วซื้อหลายแท้ ซื้อไผ่พี่เด้
สิกินเองอยู่แล้ว
อ่า
ได้แล้วบักตาล
ซื้อของนางนึกว่าซื้อหลายหลาย
โอ้ลุกเลยเนาะ
บ่แล้ว
แกขี้ตาพัวมาวะเนี่ย
โอ้ยแกกีตาอาบน้ำแล้ว
มาขายปิ้งไก่ให้หน่อยติ
แม่
มาขายปิ้งไก่ให้หน่อยยินดีแหละ
กินนี่แต่ว่า ข้าวก่อนไหม
ป่าเดินทาง เอา กินบ่เบิดกับห่อเนาะ
เออเมนเมนเมน
ตัวเท่าไหร่นี่
นี่เนาะ
เออเอาตัวแรกก็ได้
ตัวนี้ก็ได้
ลดราคาให้หน่อยเลย
เอาตัวนี้ก็ได้กินคนเดียวอ่ะ
เออตัวนี้แหละกินผู้เดียว
ได้ซื้อเนี่ย
แต่ก็ตำบักทั่วเลย
เออเออ
นี่ก็ตำอยู่วะ
ฮะ
เออตำบักทั่วหั่นแหละ
ตามไปแล้วจังหุ่นดี
เอ
ที่ทำให้
อ เจ๊ขาวเซโนเนาะเป็นจะได้มันขึ้นนี่มาหอดจักโมง
อ่าแป๊บเดียวเนี่ยประมาณสามสิบนาที
ชี้บ่หลอกข้างทางวะ
บ่บ่จะให้หลอกอยู่
เจ๊ขาวเซโนเดี๋ยวพี่น้องเอามาแวะห้านเพิ่น
ผู้ใดผ่านนะเอฟ
ก่อนสิเดินทางไปท่าแขก
ซี Bao souk ก็มาแวะอุดหนุนในเด้อ
ขายดีขนาดเนาะ
พอได้ขายอยู่พวกรับนั่งไหม
แบบอะไร อิหยัง
นะนั่งไปนั่ง
จักหน่อยก่อน
จะหน่อยเดินทางไกลนั่งในนั่งนอก
นั่งในก็ได้ถ่ายคลิปมันจังได้เย็น
ได้ได้ได้โอเค
นี่แหละพี่น้องปิ้งไก่เพิ่นเนาะก็สิมีปิ้งปอกปิ้งปลาก็มี
เอาตำมักถั่วเนาะ
มีไส้อั่วก็มีมีปิ้งเนื้อก็มีเนื้อแห้งเอาตำบักถั่ว ก็ได้
ได้ได้
พอวันบ่ได้ออกมาหลินบ่
ยักเด้ว่าสิเออแล้วโทรบอกว่าเออสิบอกโทรแล้ว
แล้วอยู่ไกลบ่
ใกล้ๆเองนะประมาณสองนาทีแล้วก็มาฮอด
โอ้ โทรบอกแล้วมาหลินนำกันดิ
ได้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 
นี่พี่น้องตอนนี้ปิ้งไก่กับตำบักถั่วก็มาเนาะ เดี๋ยวถ้าเจ้ขาวกับอันพ่อวันมา มาเลยพี่น้องกินข้าวเนาะกินข้าวเช้า กินข้าวแล้วก็สิออกเดินทางพี่น้อง มื้อนี้เราสิไปท่าแขกแล้วก็ไปอันท่าฝรั่งเนาะ แหล่งท่องเที่ยวของท่าแขกนั่นแหละ เห็นคนไปหลายสิลองไปเบิ่งมันมีหยัง อืม แซ่บปิ้งไก่เจ๊ขาวนี่ อืม อืม
แป๊บเดียวพอวันกำลังมา
อิหยัง
พอวันกำลังมา
โอ้ มีก้อยไข่มดแดงอีก
ก้อยไข่มดแดงกินของสูงใช่ป่ะมาหาใช่ป่ะมาหา
อ๋อได้มาแต่ไส โอเคโอเค
อะไรแขะแขะก่อน
เดี๋ยวข้าเอาก้อยไข่มดแดงมาให้ <laughs> เจ๊ขาวใจดีเด้อพี่น้องเอ้ยมาหลิ้นนำแล้วนำได้ก็หนึ่ง เมื่อคืนนี่แชตหาเลาเลาก็ยังไปหลิ้นนำเนาะ ขนาดเลาบ่ได้มักฟังเพลงที่ที่ไปเมื่อคืนนี่นะ เลายังไปหลิ้นนำ จริงใจดีเจ๊ขาว แก้วก็ได้เอาแก้วเป็นอันน่ะกระป๋อง
กระป๋อง
พี่น้องกินข้าว กินบ่เบิดเนาะให้เจ๊ขาวห่อให้แล้วก็สิเดินทาง แล้วก็ จ่ายเงินแล้วแล้วก็ออกเดินทางเลย
เรียบร้อย
ได้เงินแล้วก็เอาน้ำขวดใหญ่หน่อยเด้อขวดหนึ่ง
ได้ได้
โอ้เสียขวดใหญ่ติดบ่รถไป
ข่าวเอาวะ
อืม เอาใส่กันเบิดดอก
เกิดอยู่หันมันบ่มีข้าวเหนียวเด้
โอ้ส่ำมาบ้านตัวเองเนาะมาบ้านเจ๊ขาวนี่พี่น้องเอ้ยสบาย
แม่น สบายเนาะ
คืออยู่เรือนตัวเองนี่นะ <laughs> เดินทางบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปท่าแขกมา
น้ำตกหนึ่งบ่
แม่น
มีจอบสิบห้าพันฮะมีมีมี
เป็นเท่าไรรวมเบิด
บ่เป็นหยังเรียกก็ได้มื้อหน้าจังนะ
ฮะ
มื้อหน้าจังเรียกคืนบ่บ่เป็นหยังมื้อหน้าจังเรียกคืนเออ
บ่จ่ายบ่ อีหลีนะ โอ้ขอบใจเลย
ได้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 โอเค
เจ๊ขาเลี้ยงขอบใจขอบใจ
ขอบใจทุกการเลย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 
ไปแล้วบัดนี้
เอาตัวใดเอาตัวใด
โอ้เจ๊ขาวออกเลยแหละ
ออกเลยบ่ โอเคโอเค
ขอบใจขอบใจหลายๆก็สิมากินมากินข้าวอยู่ร้านเจ้ขาวมื้อนี้เพิ่นก็ให้กินฟรีซ้ำพี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องแนวนี้แหละพี่น้องมิตรภาพที่จริงใจแต่ห่อกลับพร้อมขอบใจขอบใจเจ้ขาวขอบใจหลายๆซึ้งใจเลยแล้วนะน้ำตาสิไหล <laughs> ทางก่อนเขาท่าแขกพี่น้องโอ้โหโอ้โหมันก็แดงหมดสิ <laughs> รถคันนี้จนแรงรถโอ้ยตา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 ยรถบรรทุกคันนี้ผ่านไป <laughs> จะร้องไห้นั่งคิดไงรู้ปาที่โตเกินไปทางเลขที่สิบสามเนาะโอ้ตอนนี้ก็มาหอดท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะก่อนทางเขาเขาเจ้าขยายทางออกใหม่เนาะไงแห้งอะไรโอ้ยเห็นเลยเขาเจ้าขยายทางเป็นสี่เลนเนาะทางมันก็มุ่นแน่หรอกไปทางไหนเนาะท่าฝรั่งตรงไปเลยซะโอ้ทางนี้เขาจะทางใหม่เขาสิตรงไปท่าฝรั่งเลยเนาะเดี๋ยวสิเข้ามาทางเมืองท่าแขกก่อนพี่น้องขี่เลาะเบิ่งเมืองก่อนเนาะโอ้เข้ามาเอาหนึ่งง่ายเป็นง่าย <laughs> หลายกิโลเตะก็ฮอดท่าแขกแล้วสิบโมงห้าสิบเขาถึงท่าแขกไปกันต่อเฮ็ดแบบพี่บอลเนาะพี่น้องตอนนี้ Bao soukกำลังเดินทางไปท่าฝรั่งเนาะซึ่งระหว่างทางก็แบบป๊าดวิวงามอีหลีบรรยากาศเบิ่งไหมเต็มด้วยภูเขาอ้อมหอบเนาะภูเขาหินเบิ่งไหม โอ้โอ้ยอยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสตาเปล่าเลยไปเดินทางต่อเนาะอีกประมาณห้ากิโลก็ฮอดท่าฝรั่งแล้วมันสิงามส่ำใดฮอดพู้นอันนี้ทางเข้าไปท่าฝรั่งเนาะพี่น้องก็สิอ่าเป็นดินแดงแนวนี้เนาะประมาณหนึ่งกิโลไปขี่เข้าไปว่ามันสิงามส่ำใดฮอดแล้วบ่นี่น่าจะจะจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจว้าวฮอดแล้วแต่ว่าคนคือบ่มีเลยเอารถจอดไว้ไสน้อตอนนี้เราก็มาฮอดท่าฝรั่งแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งว่ามันมีอิหยังแหน่บ่เคยมาจักเทื่อเสียค่าเข้าอยู่บ่บริเวณทางเข้าฮอดแล้วมันมีอิหยังแหน่เนาะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีบ่รู้บ่ปิด
ยินดีต้อนรับ
ก็อยาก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 
โอ้เข้ามานี่เย็นแล้วดิมันสิเป็นประมาณใดเนาะบ่เคยมาจักเทื่อน่าจะเป็นแบบอ่าร้านอาหารริมแคมน้ำจั่งซี้ประมาณนี้ปะเพราะว่าแถวบ้านบ่าวสุกก็เขาสิเฮ็ดตามน้ำเซประมาณนี้เนาะอ๋อนี่โอ้มันสิเป็นแม่น้ำไหลจั่งซี้เนาะท่าฝรั่งวังสีขามอู้แค่นี้คืนเท่าไหร่วะอ๋อเดี๋ยวนี้มันสิเป็นประมาณแบบบ่อนมากินข้าวแล้วเนาะมากินข้าวแล้วก็มาแบบว่ามากินข้าวเพลจั่งซี้นะโอ้มีปลานำอีกสวยสวยมากอืมนั่งไสน้อนี่วะเลือกนั่งตูบได้เลยบ่นี่สบายดีสั่งอาหารอยู่ไสที่นี่หวะ
อยู่นี่ล่ะจ้า
เบื้องนั้นเต็มเบิดแล้ววะตูบเบื้องนั้นเต็มแล้ววะ
ยังจ้ะ
ยังว่างอยู่บ่นั่งสุดหมู่เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้น่าจะวิวงามอยู่เดี๋ยวเราหาบ่อนนั่งก่อนพี่น้องเฮ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ อืมเอาตรงนี้ ป๊าด มีปลาธรรมชาตินำอีกเว้ย เจ๋งมาก บ่อนนี้มันก็สิมีเป็นแพเป็นแพเนาะพี่น้อง แพผู้ใดแพมันเนาะ คือแพ Bao souk มาอยู่ก็สิมีร้านอาหาร แพฝั่งนั้นก็สิมีร้านอาหาร แล้วก็มีแพตรงโน้นอีก แล้วก็เห็นที่พักอยู่ เดี๋ยวสิไปน่ะสิไปถาม ถ้าราคาพอฟังก็สิพักอยู่นี่เนาะ แล้วก็มื้ออื่นจะเดินทางไป เอ่อ เมืองปากซัน แขวงบริคำไช ลางเทื่ออ้ายโต้ยเลาก็สิมาเนาะมื้ออื่น มาปากซันนั่นแหละ อู้ แฮ่งมาหลายบัดนี้ จุ๊บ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  มาแหบเบิ่งมาแหบเบิ่ง ป๊าด ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์อีหลีพี่น้อง มันก็บ่ย้านคนเลยล่ะ ตอนนี้เราก็พากัน เอ้ย ก็พากันส่ำมาหลายคน ตอนนี้ Bao souk ก็ไปนั่งกินข้าวแล้วก็ นั่งเล่นจักหน่อยเนาะ บรรยากาศก็ดีพี่น้อง ป๊าดโธ่ บนนี้มันสิมีปลาหลายอีหลีพี่น้อง มีแต่ปลาธรรมชาติ แพตัวนั้นสิเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าน่าจะเข้าไปนอนในเมืองเอา เพราะว่ามื้ออื่น สิเดินทางไปภูผาม่านเนาะ สิไปเล่นซิปไลน์ก่อน แล้วก็สินัดกับอ้ายโตโย้ยอยู่เมืองปากซัน แขวงบริคำไชเนาะ แล้วก็สิเดินทางไป อั่น ไชสมบูรณ์เลย แต่ว่าตอนนี้เราขอเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำ ห้องน้ำ นักท่องเที่ยวก็พอมีอยู่เนาะ แต่ว่า แบบว่าเข้ามาแป๊บเดียวเขาเจ้าก็เมือหั้นนะ ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่นี่ อ๋อ มันจะมีที่พัก ห้องน้ำเจ๋งเว้ย โอ้ เจ๋งว่ะ ห้องน้ำเป็นแนวนี้เนาะ โอ้ย คักอีหลี ว้าว เจ๋งอะ อ๋อ ย่างมาฝั่งนี้มันจะมีที่พักเนาะ แต่ว่า น่าจะอากาศดีเนาะตอนเช้านะ มีห้องพัก น่าจะมีคนพักอยู่เนาะ มันต้องจองออนไลน์บ่ แต่ว่าบ่น่าจะเต็มเนาะพี่น้องหน้านี้ โอ้ บรรยากาศดี อ๋อ สำหรับมันคล้ายๆแบบ อั่น เมืองเฟืองเนาะ แต่ว่าสิบ่ส่ำเมืองเฟือง เมืองเฟืองน่าจะคักกว่า แต่ว่าธรรมชาติมันเย็นดีแหละพี่น้อง มีภูเขา มีแม่น้ำ คัก เดี๋ยวสิย่างมาเบิ่ง เลาะเบิ่งที่พักเนาะ แต่ว่าอาจจะบ่ได้พักอยู่นี่ดอก โอ้ เจ๋งอีหลี โอ้ มื้ออื่นสิไปเล่นซิปไลน์อยู่ที่ภูผาม่านเนาะ เดี๋ยวสิจองเบิ่งก่อน คุยกับแม่เตยก่อนว่าสิไปจั่งใด อ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นที่พัก ว้าว สวยอะ มันต้องไปหาคนอยู่ไสน้อ ต้องจองที่พักอยู่ไส นี่มันจะเป็นวิวประมาณนี้เนาะ งามอีหลี เดี๋ยว ลองมาถามอ่าที่พักก่อนเนาะ ว่าที่พัก เช็กอินที่พักเชิญด้านใน สบายดี สบายดี อ่า ห้องพักต้องจองก่อนบ่ หรือว่า
อืมว่าง
walk in ได้ มีราคาใดแหน่
แพข้างล่างพันห้าสิบบาท
เท่าใดเกาะ
พันห้าสิบบาท
ข้างบนเด้อ
ข้างบนหกร้อยห้าสิบแต่ว่าข้างบนน่าจะเต็ม
ข้างบนเต็มละ อ๋อ ข้างบนเต็ม
เหลือแค่แพ
เหลือแค่แพ หลังจากเราไปติดต่อห้องพักมาเนาะทุกคน เราก็เลือกที่จะพักอยู่ที่ท่าฝรั่งเนาะ ห้องหนึ่งพันห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นห้องข้างเทิงนี่หกร้อย หกร้อย หกร้อยห้าสิบเนาะ แต่ว่าข้างลุ่มนี่พันห้าสิบบาท นี่จะเป็นแนวนี้เลย ก็คือทริปนี้ Bao souk จะแบบมอบความสุขให้ตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ แบบว่าจะไปบ่อนที่มันคักๆแล้วนะ มีเมืองเฟืองแหน่เนาะว่าสิไป แล้วก็มื้ออื่นสิไปเล่นซิปไลน์อยู่ที่ภูผาม่าน ห้องใดน้อ R R สอง นี่มั้ง เขาว่าห้องที่สอง น่าจะแม่นห้องนี้ โอ้โห มีปลาด้วย เบอร์สอง น่าจะใช่ละมั้ง เมามากนี่ตกน้ำบ่จักเฮ้ย อ๋อ เปิดออกมาได้เฉย โอ้โห มีแอร์ด้วย ว้าว เดี๋ยวมารีวิวเลยเนาะ เผื่อใครอยากมา มา เป็นอะไร ปิดกัน เอ้า โอ้ จะเป็นห้องประมาณนี้เนาะ แล้วมีห้องน้ำในโต โอ้ย ห้องน้ำนี่มันปล่อยลงน้ำเลยวะ <laughs> ทริปนี้สุดยอดมาก อยากมากับหมู่เลยคือสิคักเนาะ มากับหมู่มันสิคักอีกแบบหนึ่ง โอ้ อ๋อ เอ้ามันเชื่อมกันจั่งซี้เลยบ่ โอ้ มานั่งกินหมูกระทะอยู่นี่เนาะ คือสิคัก บรรยากาศน่าจะดี อ๋อ ตรงนี้เพิ่นมีแบบ สั่งน้ำดื่มมากินนำอีก มีเครื่องดอกเครื่องดื่ม จะมีโซนเป็นของมัน โอ้ ว้าว สวย สวยมาก งามมาก คุ้มค่า คุ้มค่ากับเงินหนึ่งพันบาท ไป เดี๋ยวคลิปนี้เราก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าคลิปมันยาวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Bao souk indy เด้อ เจอกันใหม่ทริปยาวๆเลยแหละมื้อนี้ เพราะว่าทริปนี้แบบ ใช้เงินหลายแล้วแหละเนาะ จะใช้แบบบ่ประหยัดปานใดหั้นนะ แบบว่าบ่อนใดมันงามๆอิหยังเนี่ยเราก็สิไปเนาะพี่น้อง แบบว่าขอมอบความสุขให้ตัวเองหลังจากที่แบบ ตั้งใจทำงานหาเงินมาหลาย หลายปีเนาะ บ่ค่อยได้แบบว่าตามใจตัวเองจักเทื่อ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย